โอเคนะครับนี่จะมาสอนทำห้องลับนะครับ กีเราสอนทำประตูรหัสใช่เปล่าครับโอเค จากนั้นเราก็ไม่สนนะครับ ทำเสร็จแล้วเราก็ต้องทำลายมันดา ว่าแล้วตุ่ม นะครับประตูรหัสที่อยู่บ้านผมนะครับ
กินแล้วบ่ อ้อเดี๋ยวนี้จนอิ่มจนหมด
นี่ครับ อันนี้ที่อยู่บ้านผม โอเคไปดูเลยครับ ลงไปดูนะครับ โอเคปึ๊บ นะครับ ลงมาปึ๊บปึ๊บ เลี้ยวซ้ายไปโอเค แล้วผมจะ ต่อขึ้นมานะครับบล็อกอะไรก็ได้ผมต้องการบล็อกเหล็ก เหล็กก็สวยงาม หนึ่งสองสามสี่ เอาห้านะครับ เฮ้ยไม่ดีกว่า ห้าครับปึ๊บ สี่เราจะต้องเหลือสาม โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้า ต่อไปเลยนะครับความสูงประมาณเจ็ดบล็อก โอเคครับครบเจ็ดแล้วใช่ปะ คุณเอาป้ายมา เอาป้ายโอเค ปึ๊บโอเควาง ปึ๊บ กะออกเลยนะครับ ปึ๊บ ต้องจดนะครับ โอ้ยเหี้ย คนนี้ก็ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
รหัสมา
จากนั้นก็หาน้ำ ปึ๊บปึ๊บ ก็ปึ๊บแล้วก็ลาวา โอเค ทำอย่างผมก็ได้นะครับทำอย่างนี้ก็ได้นี่นี่นี่ ทำก็อย่างนั้นนะ โอเคนะครับเราลองไปดูเลยนะครับ ที่ได้แล้วก็ลองไปนะครับปึ๊บ ปึ๊บโอเค นี่นะครับ ห้องนี้ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับโอเคจบ ได้ใส่
กินนี่เบิด